ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เรื่องของพี่แทนนะครับ มาแล้วกรงกรรมบาปสาบนกแสก ชื่อต้องค่อยๆอ่านนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเพี้ยน กรงกรรมบาปสาบนกแสก เรื่องนี้เรื่องที่3ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ สายของพี่แทนรับสายดีกว่าพี่แทนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีอีกครั้งหนึ่งครับพี่แทนชอบชื่อเรื่องจังเลย ชอบชื่อเรื่อง
ก็นั่นแหละ
กร
ตั้งชื่อไปตามจินตนาการ
งกรรมบาปสาบนกแสก นะฮะ เพื่อนของพี่แทนใช่ไหมฮะที่วัด
ใช่ใช่ชื่อปราโมทชื่อโมด
ฮะ ฮะฮะฮะโอเค อยากฟังแล้วพี่แทนเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนพี่แทนครับ
เพื่อนคนนี้เรียนกันตั้งแต่ประถมเลยนะจริงๆอ่ะ
ครับ
เรียนตั้งแต่ประถมเลยแล้วเขาก็มีพฤติกรรมตั้งแต่จำได้นะเจอป.1 นะเขามาป.1 ตอนนั้นป.1
ฮะ
ก็คบกันมาเรื่อยจนเรียนมหาลัย ก็อยู่ที่เดียวกันนะแต่ว่าคนละคณะเขาเรียนนิติศาสตร์
ฮะ
แล้วเขาก็เป็นคนนครศรีธรรมราช
ฮะ
พ่อเป็นข้าราชการนะแต่คุณแม่เขาทำเหมือนกับเป็นร้านเสริมสวยแล้วก็รู้สึกไปเรียนต่อเพิ่มเติมที่ฝรั่งเศสแล้วกลับมา แล้วก็มาเปิดร้านในกรุงเทพแถวแถว
ฮะ
เขาเรียกอะไรอะ แถวแถวใกล้ๆสถานีโทรทัศน์ที่หนึ่งอะนะ
ฮะ
แถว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 ถนนพหลโยธินน่ะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บโอ้โหร้านแม่เขาดังมากตอนสมัยนั้นนะมันไปยุคปีไหนอะปี ตั้งแต่20น่ะจนถึง30นะแม่ร้านแม่เขาคนแน่น
ฮะ
คือนักร้องดังดาราดังต้องไปทำเพราะว่าเขาจะเป็นคนยุคแรกๆที่เอาเครื่องมือทันสมัยจากฝรั่งเศสเข้ามาทำ
อ๋อฮะ
นึกออกไหมเปลี่ยนสีผิวขัดหน้าขัดตัวหมักสาลายตั้งแต่หัวจดเท้า
ฮะ ฮะ
พูดง่ายแล้วก็ดังแต่ว่าลูกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเฮี้ยวๆหน่อยโมดเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นคนทำอะไรเหมือนตั้มใจตัวเองอ่ะ
ครับพี่
ปอดนึกออกไหมเขาจะแรงอ่ะ
ฮะ
เขาจะแรงหน่อยตามสไตล์คนใต้เนี่ยเขาจะแรงผมจำได้เลยตั้งแต่ป.1 แหละเขาจะเป็นคนที่ผมเตือนเขาไม่ค่อยฟังนะผมก็กลัวๆเขาทำอะไรเงี้ย
ฮะ
ผีเสื้อบอสเวลามันบินเนี่ยเขารู้วิธีจับด้วยนะจับด้วยมือเปล่าเนี่ย
ฮะ
บอสจับได้ไหมเวลาผีเสื้ออะไรที่บินบินอยู่
ไม่
ถ้าไม่ใช้สวิงหรืออะไรเงี้ย
ได้อะ
เขารอให้ผีเสื้อเกาะต้นใบไอ้ดอกไม้ก่อน
ฮะ
พอเกาะปั๊บมันจะหุบปีกเขาจับปีกเลย
อ๋อฮะ
แล้วปอรู้ไหมเขาทำไงเขาเด็ดเฉพาะตรงปีกออกแต่ตัวไม่บี้
ฮะ
ให้มันบินไม่ได้
อ้าว
<laughs> เขามีจริงๆตั้งแต่ป .1 ที่ผมจะจำพฤติกรรมเขาได้เลย
อืม อืม เออ
เพราะเมื่อก่อนหน้าโรงเรียนผมเนี่ยเขาจะปลูกแปลงดอกไม้สมัยก่อนมันยังเขาเรียกอะไรอ่ะธรรมชาติมันยังเยอะอยู่นะ
ครับครับ
ผีเสื้ออะไรมันก็จะเยอะมาเกาะต้นธงต้นเทียนอะไรเงี้ยไอ้นี่ทำอย่างนี้หมด มันก็กระเดกกระเดกกระเดกมันบินไม่ได้ป่ะออส ไอ้ปีกผีเสื้อมันจะเป็นกรอบๆมา
ครับ ครับครับนึกออก
นึกออกไหม อ๋อแล้วเขาเด็ดเฉพาะตรงนั้นแต่ตัวเขาไม่ทำร้ายนะแล้วก็ปล่อยไว้ที่ดอกไม้อย่างนั้นนะ
อ้าว
บอกว่ามันจะตายไหมล่ะ
ตายสิพี่
แล้วมีวีรกรรมอะไรอีกเยอะเอาลูกนกออกมาจากรังอย่างเงี้ย โอ้บาปมาหันในเนี่ย
เออ ครับ
เรียกว่าทำบาปเยอะกว่าทำบุญผมเตือนเขาเรื่อยแล้วเผอิญว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้นั่งรถเขาเท่าไหร่ แต่นี่มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนเรียนมหาลัยเนี่ยตอนที่อยู่ธรรมศาสตร์เนี่ยผมจำได้ดีเลยเสร็จแล้วปุ๊บเพื่อนผมมีอยู่คนหนึ่ง อยู่แถวจังหวัดระหว่าง อยุธยากับสิงห์บุรีแหละ นะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อจังหวัดเสร็จแล้วเขาก็
ครับ
ทำพ่อแม่เขาทำธุรกิจอะไรที่นู่นอ่ะแต่ตัวเขาก็เรียนก็อยู่ในกลุ่มไอ้เจ้าโมดเนี่ย
ครับ
ชื่อจำได้เลยชื่ออานนท์เสร็จแล้วพี่สาวเขาอะเพราะตอนนั้นเรียนปีสุดท้ายจะจบแล้วพี่สาวก็แต่งงานพี่สาวแก่เขา3 ปีกำลังจะแต่งงานอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็มาส่งการ์ดให้เพื่อนไปหมดเลยส่งให้เพื่อนให้อะไรที่สนิทเงี้ยไป วันนั้นนะผมจำได้เลยก็ไปรถกัน2 คัน
อืม
ไอ้จมวดเขาขับเขาไปคันหนึ่ง แล้วผมเนี่ยก็ไปกับเพื่อน อีกกลุ่มหนึ่งอีก3 คน
ครับ
ไปทั้งหมดรู้สึกว่าจะ6 คันละ 3คันละ3เนี่ยพอไปเสร็จอะไรเรียบร้อยในงานเขาเนี้ยพอใกล้โพเพใกล้ค่ำอ่ะแม่ครัวก็ชอบมาเล่าเรื่องสไตล์อย่างเงี้ยเรื่องร้อนเรื่องวัดนั้นเรื่องวัดนี้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ไอ้จโมดหูผึ่งเลย เพราะอะไรป้าออสรู้ไหมวัดในกรุงเทพเนี่ยวัดไหนสักวัดไหนเหนียววัดไหนเกจิดีไอ้นี่ไปหมด
ครับ
สไตล์ป้าออสหรือเปล่าไม่รู้เนาะคือแบบ ลุยไปทุกที่ ผมมีพระไอ้นู่นไอ้นี่คือพ่อเขาเล่นอย่างนี้ด้วยไง
ครับ
เขาคนนครเขาก็จะแบบนะวัดทางนู้นเขาก็จะมีเยอะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บป้าออสเสร็จแล้วเย็นวันนั้นน่ะ ไอ้แม่ครัวที่มาทำกับข้าวทำอะไรในงานแต่งใช่ไหม
ครับ
ชื่อป้าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วเขาดันพูดขึ้นบอกว่าโอ้ยอยากจะดูลองวัดเฮียนเหรอคุณน่ะไม่กล้าไปหรอกไอ้เด็กหนุ่มๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ไปรับรองจับไข้หัวโกนกลับบ้านไม่ได้เลย
ครับ
ป้าเขาจะไปพูดอย่างนั้นนึกออกไหมไปพูดเหมือนท้าทายจะหมด
อ๋อ เข้าทางเลย
ไอ้เจนี่เขาก็สักน้ำมันมั่งตรงกึ่งกลางหน้าผากเขาว่าทีแรกผมดูไกลๆผมนึกว่าไฝ
ครับ ครับ
ที่ไหนได้เขาไปสักมาเป็นจุดหนึ่งสีดำๆ
ครับ
อย่างกับตาที่ถามเลยแต่จุดไม่ใหญ่นะป้าออสแต่แปลกนะตัวเขาไม่สักเลย เขาสักแต่สักน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมา
ครับ
เขาก็จะเป็นอย่างนั้น เขาเนี่ยจะเป็นคนแบบทำบาปขึ้นมากผมลืมเล่าไปวันนั้นนะป้าออส
ครับ
วันที่ไปเนี่ยผมจำได้หรือไปตอนประมาณสัก สายๆหน่อย เสร็จแล้วปุ๊บพอไปเนี่ยผ่านจนใกล้ถึงอยุธยาปอเห็นเสาไฟริมถนนสายเอเชียใช่ไหม
ฮะ
ริมถนนสายเอเชียมันจะมีเสาไฟปอเห็นไหมที่เป็นตั้งเป็นระยะระยะ
ครับครับ
แล้วก็ มีสายไฟ ปรากฏว่ามันจะมีนกเขาอะไอตัวเขียวๆแดงๆเขาเรียกนกเขาอะไรนกเขาไฟใช่ไหม
ฮะไม่แน่ใจพี่
มันชอบมาเกาะ เสร็จแล้วปุ๊บมันจอดรถมันบอกมันปวดฉี่ มันจอดรถมันก็บอกให้จอดเสร็จแล้วลงไปทำไมรู้ป่ะ
ฮะ
มันฉี่เสร็จปุ๊บมันกลับเข้าไปในรถแป๊บเดียวป้าออสไม่รู้มันพกปืนมาทำไมมันเอาปืนมา
เออ
มันบอกโอ้ยปืนนะมันพ่อมันเพิ่งซื้อมาใหม่พอดีเลยแอบขโมยของพ่อมา
ฮะ
ลูกเก้าคือ9 มม.
ฮะ
มันลองปืนมันยิงนกอ่ะยิงนกเขาที่อยู่บนเสาไอ้อะไรเกาะบนสายไฟอ่ะ
สายไฟ
ยิงล่วงเลยแม่นด้วย
แม่นมากอาฮะ
ทำบาปขึ้น
ฮะ
จะไม่ขึ้นยังไงล่ะฝึกยิงทุกวันที่ไอ้รอดอตรงวัดโพ
ฮะ
ยิงล่วงลงมาหัวหายเลย
เออ
มาดิ้นกระเดกกระเดกกระเดกข้างล่างแล้วก็ตาย
อา
แล้วมันก็ขับรถต่อแล้วก็ไปงาน
อืม
มันจะทำพฤติกรรมอยู่อย่างเงี้ยป้าออสไอ้เจ้าเนี่ยเขาจะชอบแล้วโอ้ยทำบาปขึ้น
อืม ฮะ
ชมวกแทงปลาทะลุฟันปลาขาดกลางลำตัวโอ้ยวีรกรรมเยอะผมยังเคยด่ามันเลยบอกมึงนี่ตายไปชาติหน้านะกูว่ามึงจะต้องใช้เขากี่ชาติวะเนี่ย
อืม อืม เออ
โอ้ยสนุกสนุก แหมมึงเชื่อเรื่องนรกนรกชาติหน้าจะได้เกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะมันว่าผมกลับมาอย่างนี้อีกนะ
เออ อาฮะ
มึงเชื่อเหรอชาติหน้ามีจริงกูไม่เชื่อหรอกว่าอย่างนี้
เออ
ทั้งที่บ้านเขาก็ธรรมะธรรมโมนะ
ฮะ
พระเจ้างานกฐินงานบุญอะไรมาแม่เขาเนี่ยทำหมดแต่ไอ้นี่เขาจะเป็นคนอย่างเงี้ยเจ้าโมดอ่ะ
ฮะ
ผมนึกว่าโกงกรรมบาปไงเดี๋ยวป๋าดูนะว่ามันบาปยังไง
ฮะ
มันไปเสร็จเย็บป้าในงานที่เป็นแม่ครัวก็บอกเนี่ยวัดอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยอำเภอเนี้ยอำเภอเนี้ย มันไปเอ่ยชื่อวัดไม่ได้เพราะทุกวันนี้ชื่อวัดก็ยังดังอยู่ว่าผีดุ
ฮะ
และเสร็จแล้วโอ้โหผมรู้จักแต่สมัยนั้นแล้ว40 กว่าปีแล้วแล้ววัดนี้มันเป็นจริงๆมันเป็นวัดโบราณนะป้าออด
ฮะ
ผมเคยถามพ่อผมอะมันเป็นวัดอยู่ใกล้มากกับค่ายบางระจัน
ฮะ
มันเป็นเหมือนคูเมืองคูน้ำเก่าอะไรเงี้ย มันคนสมัยก่อนเรียกอะไรนะไอ้หนองน้ำหรือคูเนี่ยเขาเรียกมาบใช่ไหมก็จะเรียกว่ามาบ
ฮะ ฮะ
เสร็จปุ๊บมันจะมีวัดเก่าอีกวัดหนึ่ง ชื่อวัดอะไรมันจำไม่ได้แล้วก็เป็นวัดเนี้ยอีกวัดหนึ่งชื่อวัดบันไดนาคแต่ชื่อวัดอัน วัดนี้ผมไม่พูดนะ
ฮะ
เพราะไอ้โมดไปสร้างวีรกรรมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกมันก็บอกป้าอยู่ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวป้าก็บอกที่ทางไปเลย ไปง่ายซะด้วยขับรถออกไปเลย
ฮะ
ห่างจากบ้านที่แต่งงานเนี่ยประมาณ 25-26 กิโลผมจำได้ ผมก็ไม่ไปผมก็บอกว่าเดี๋ยวกูรอที่บ้านไอ้นนท์นี่แหละ
อา
แล้วถ้ามึงอยากจะพิสูจน์อะไรกันนักหนาก็ไปนะบอกกูรอแค่ 2 ทุ่มนะเพราะว่าต้องขับรถประมาณชั่วโมงกว่ากว่าจะถึงบ้านอะไรเงี้ยนะ
ฮะ
สมัยนั้นก็ว่าอย่างเงี้ยเสร็จมันไปกันบอกว่ามันไปกัน3 คนมันมีไอ้นนท์คนเนี้ยไอ้คนน้องเจ้าสาวที่เป็นเพื่อนเนี่ยนะ
ฮะ
แล้วก็มีมันแล้วมันก็มีเพื่อนอีกคนผมจำชื่อไม่ได้เลยอีกคนเนี่ย
ฮะ
ผิวค้ำๆหน่อยคิ้วต่อคิ้วดกๆชนกันเลยคิ้วอะเสร็จแล้วมันไปเรื่องทั้งหมดเนี่ยคนที่ชื่อนนท์มาเล่าให้ฟังนะฮะป้าออส วัดเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าแปลกอยู่อย่างป้าออสถ้าบอกเลยเดี๋ยวป้าออสจะต้องตะลึง
ฮะ
อยู่ดีๆพอเข้าไปน่ากลัว ก่อนจะเข้าไปในวัดอะมีต้นตาลตะโนดอยู่กลุ่มหนึ่ง
ฮะ
5-6 ต้นแล้วก็ไม่มีต้นไม้เลยป้าออส
ฮะ
แล้วก็เป็นถนนเข้าไปแล้วเงียบกริบเลยป้าออส
เออ
มืดแล้วเข้าไปก็คือประมาณทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยทุ่มกว่ามืดตื้อเลยแล้วมันไปสะดุดตรงไหนรู้ไหมนนท์บอกโอ้กูยืนไปกูแหงนหน้ากูตกกระจาย ท้าวเวสสุวรรณน่ะปั้นอย่างสวยแต่มันสยองป้าออส
ฮะ ฮะ
สูงกว่าไอ้หลังคาการเปรียญอีกตัว
ฮะ
องค์อ่ะ
ฮะ
แล้วยืนทำมือกลางอย่างเงี้ย นนท์บอกโอ้ยแม่งหมูหมาเขาหอนกันเกลียวมึงจะฆ่าทำไมมาทำไมไม่นนท์มันก็เอาไฟฉายไปด้วยนะมันก็ส่องส่องส่องเจ้าไม่เห็นมีอะไรเลยป้าเขาบอกผีดุผีดุ พอซักประเดี๋ยวหนึ่งสายตาไอ้นนท์กาดไปบอกคุย วัดนี้แปลกๆว่ามึงมองที่ตรงนั้นว่ามันป่องอะไรวะน่ะ ปรากฏป้าออสรู้ไหมคือป่องเมน
อา
ไอ้เราก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเมนกับศาลาแต่ว่ามันต้องอยู่ห่างกันใช่ไหมป้าออส
ฮะ
แต่นี่ เมนอยู่ในศาลาการประเรียน
อ้าว
ป้าออสงงไหมล่ะสยองไหมยังโอ้
ฮะ
อยู่ในศาลาการประเรียนเลยพื้นเดียวกันเลย
อา
ปอนึกออกไหมคือถ้าสวดบนศาลานี่ก็คือไม่ต้องเอาลง
ครับใส่รถเข้าเตาเลย
คื อ เสมอกันหมดแล้วก็มีปล่องอยู่ติดกับศาลาการประเรียนหรืออยู่อย่างนั้นด้วย
อ้อ
และไอ้ตัวเผาก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนและไอ้ข้างล่างก็ไม่รู้ต่อยังไงให้สูง
ฮะ
ไอ้นนท์กลัวดิบอกเฮ้ย ทำไมวัดนี้เขาเป็นอย่างนี้วะโคตรน่ากลัวเลยว่าอย่างเงี้ยไอ้โมดว่ากลับเหอะโอ้ยกูยังไม่กลับหรอกเดี๋ยวกูต้องได้อะไรดีๆดูก่อน
อืม
มันก็ส่องส่องเสร็จมันส่องไปข้างล่างป้าออสส่งไปที่ส่องไปที่ไอ้ใต้ถุนนะใช่ไหมป้าออส
ครับ
น่ะจะได้ของดีจริงๆ ป้าออสจอมปลวกก็แต่พื้นน่ะถึงไอ้ พื้นศาลาเลยอ่ะป้าออส 2 เมตรกว่า
ครับๆโอ้โฮฮะ
จอม ใหญ่ไหมล่ะป้าออสว่าใหญ่ไหม
ใหญ่ ฮะ ใหญ่
เสร็จปุ๊บจอมปลวกมันอยู่เสร็จแล้วมันก็ส่องเข้าไปกูอยากได้พอดีเลยเฮ้ยในรถน่ะมีถุงอะไรมึงหยิบมาสิถุงก๊อบไอ้ถุงพลาสติกถุงก๊อบแก๊บอะไรเงี้ยนะ
ฮะ
กูจะไปทำไมปะกูจะเอาดินจอมปลวกไปอาจารย์บอกถ้าเจอนะให้เอามาโอ้ยยิ่งอยู่ใกล้เมรุแล้วไอ้ดินจอมปลวกมันไปขึ้นตรงฐานเมรุข้างล่างนะบ่าออด
ฮะ
ดูมันดิมันจะไปเอาดินจอมปลวกตรงนั้นนะ
โอ้
มันจะเอาถุงพลาสติกใส่ไป และไอ้นนท์ก็เริ่มกลัวไอ้นี่ไม่กล้าจริงก็บอกว่าเฮ้ยมึงจะไปทำไมไอ้ห่านั่นมันอยู่ตรงหน้าเมรุเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
บอกโอ้ยกูไม่กลัวเนี่ยอาจารย์บอกอย่างเงี้ยขลังดีมึงเอ้ยไปทำของนะโคตรดีเลยมันว่าอย่างเงี้ย
ฮะ
เราก็ไม่รู้นะไอ้เจ้านนท์เขาเล่าอย่างงี้เสร็จปุ๊บมันเข้าไปจะเอามันก็เอาไอ้ไฟฉายเหน็บรักแร้นะแล้วเอามือตะกุยตะกุยดินตรงฐานจอมปลวก พอกำลังตะกุยตะกุยปะออสเสียงปุ๊บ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 เหมือนอะไรเคลื่อนไหวอยู่บนจอมปลวก
ฮะ ฮะ
ปะออสรู้ไหมอะไร
อะไรพี่
นกแสกโผล่หน้าก็ลงมาตั้ง 4-5 ตัวตาแดงก่ำจ้องมันมองมันอย่างเงี้ย
โอ้ ฮะ
แล้วคือคนนั่งมันก็ต้องเหงียนขึ้นมองขึ้นจอมปลวกใช่ไหม
ฮะ
มันอ้าปาก โอ้โหเท่านั้นแหละไอ้นี่เขาพกปืนอยู่ที่เอวเขาเอาปืนยิงเลย
โอ้
ดูมันดิมันเจ๋งนี่ล่ะ
ฮะ
ไอ้เนี่ยไอ้โมดอะยิงปรากฏปะออสไปถูกตัวใหญ่เลย
ฮะ
หน้าหายไปทั้งซีกเลยปะออสนึกออกไหมเหมือนเราเอามีดตัดอย่างเงี้ยออกไปเลยอะ
ฮะ
ร่วงลงมาดิ้น แล้วมันก็รีบถอยหลังกลับเลยถือไฟฉายวิ่งปุ๊บปุ๊บเสียงปั้งบอกวิ่งเดี๋ยวมึงพระมึงต้องออกมานะเขาต้องนั่นแน่เลยมึงระวังนะตำรวจจับใจหามายิงปืนในวัดอะไรเงี้ยมึงก็ถอยไปที่กูเดี๋ยวกูจะขับออกเลยมันรีบกระชากรถขับเลย
ฮะ ฮะ
ทีนี้ไอ้วัดเนี้ยมันใหญ่บะออสจากรั้วกับถึงนู่นน่ะเราหลักเกือบ100
ฮะ
เมตรน่ะพอมันขับออกมาปั๊บเสียงพุบพับพุบพับพุบพับอยู่บนหลังคา
ฮะ
ปะออสออกมาโอ้โหทำไม ไอ้นี่ไอ้เจ้านี่เขาบอกว่าไงรู้ไหมไอ้เจ้านนท์เขาบอกโอ้ยมันออกมาไงเป็น10 ตัวเลยว่านกแสกบินตามปะออส
โอ้ย
แล้วปรากฏว่าพอมันหันไปมองอ่ะ
ฮะ
ปรากฏว่าบนศาลาที่เงียบๆที่เสียงกุญแจ
อ่ะ
คนยืนดำเต็มไปหมดเลยยืนมองอ่ะ
อืม
ไอ้นนท์บอกโอ้ยขนลุกกูแทบจะตายกูแทบช็อกอยู่ตรงนั้นกูว่าไม่ใช่คนแน่เพราะศาลาในนั้นอ่ะเขาแต่กูเห็นตอนฉายไฟไปอ่ะมันใส่กุญแจอยู่ตอนที่
ฮะ
ไอ้โมดเนี่ยมุดเข้าไปใต้ถุนน่ะ
ฮะ
แล้วตอนกระชากรถกลับมากูหันไปมองว่าเสียงพุบๆอะไรทำไมเป็นเงาคนเป็นสิบสิบคนเลยว่าน่ากลัวชิบหายเลยไอ้นี่ก็
ฮะ
ไอ้โมดนี่ก็ขับพุ่งออกมาเลย แล้วปรากฏว่าพอถึงไอ้ตรงเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้รั้วของวัดที่จะออกไปถนนที่ในซอยที่จะออกไปถนนใหญ่ปออส
ฮะ
มีคนนั่งอยู่บนกำแพงห้อยขาไปตั้ง10 คนน่ะ
โอ
ห้อ้ยแล้วมองมาอย่างเงี้ยแล้วเสียงนกก็บินมามันก็บินมันก็ขับไม่ฟังเลยนะมันก็เหยียบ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 ออกมาถนนใหญ่
ฮะ ฮะ
พอออกมาปุ๊บทุกอย่างเงียบหมด มารีบขับกลับบ้านเลย
ฮะ
รีบมาที่งานแล้วก็มาบอกผมบอกเฮ้ยกลับเลยกลับเลย กลับแล้วกลับแล้วว่าอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ลงจากรถนะไม่ลงลาไอ้เจ้าของงานอะไรบอกเฮ้ยกลับเลยกลับเลยไอ้คนชื่อนนท์ลงที่บ้านมันแต่มันจะกลับเลยผมก็เลยต้องขับรถตาม
ฮะ เออ ฮะ
แล้วสิ่งที่ตามมาอะไรจะเกิดขึ้นปะออสจากถนนสายเอเชียมันตรงมา
ฮะ
พอออสเห็นเดี๋ยวนี้ที่เป็นทางแยกเขาเรียกอะไรบางปะอินใช่ไหมที่จะเข้าถนนสายไอ้พหลโยธินอ่ะ
ฮะ
ใช่พอถึงตรงนั้นนะฝนเริ่มตกพรำๆแล้วมันก็ข้ามเลี้ยวเข้าถนนพหลโยธินออกมา
ฮะ
เสร็จแล้วปุ๊บอยู่ดีๆรถมันวิ่งยังไงไม่รู้ไปชนเอาหลักกิโลเมตรอะตรงที่เลยไปหน่อยนึงอะ
รถของเจ้าโมดเนี่ยนะพี่
มันจะ ใช่
ฮะ
แล้วเมื่อก่อนเนี้ยมันจะเป็นทุ่งหญ้าทุ่งนามันไม่ได้มีตึกเหมือนอย่างเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
แล้วก็ไปกระแทกกับต้นไม้ ทีนี้ผมขับตามมาผมก็ต้องหยุดดูปรากฏว่ามีคนแถวนั้นจะมาช่วยเพราะตรงนั้นมันจะมีร้านอะไรนะพวก ทำอะไรซ่อมพวกไดนาโมพวกอะไรพวกเนี้ยออกมาเขาก็มาช่วยดึงโอ้โหเลือดโชกเต็มตัวเลยแต่ไอ้เพื่อนคนนึงเชื่อไหมหัวเข่าแตกนิดเดียว
ฮะ ฮะ
แล้วปรากฏว่า โดนอะไรบาดหน้าไม่รู้ คือเป็นแผลแล้วรู้สึกหนังตาเนี่ยบาดเห็นลูกตาเลย
โอ๊ย
น่ากลัว
ฮะ
เสร็จแล้วปุ๊บผมก็เลยต้องวิ่งเข้าไปในปั๊มอ่ะแล้วก็ ขอบอกว่าขอโทรจากตรงนั้นหน่อยเข้ามาในกรุงเทพก็เลยโทรบอกแม่เขา
ฮะ
แม่เขานี่สั่งแบบโรงพยาบาลรถเอกชนอย่างดีเลยนะมารับเลย
ฮะ
ใช่แล้วเสร็จแล้วก็คือเอาไปอ่ะอยู่รู้สึกจะเป็นชั้น8หรือชั้น9มีของโรงพยาบาลแต่สะพานควายอ่ะโรงพยาบาลเอกชนสมัยนั้นนะ
ฮะ
พอขึ้นไปอยู่อ่ะป้าออสมันนอนไม่ได้เลย
เกิดอะไรพี่
ประตูอ่ะที่ปิดน่ะลมข้างนอกจะแรงทั้งที่พยาบาลบอกข้างนอกไม่มีลมเลยมันบอกว่าแต่ชั้นห้องมันน่ะมีลมแรงแล้วประตูเปิดเองได้
โอ๊ย โดนตามมาเปล่าพี่
แล้วป้าออสไม่รู้มันตาฝาดหรือว่าบอกมีนกแสกมาเกาะที่ระเบียงทุกวัน
ฮะ
พอวันที่3มันทนไม่ไหวมันบอกเดี๋ยววันนี้ละมึงถ้ากูมีปืนนะโดนยิงอีกมันว่าอย่างนี้ดูสิใจมันยังเครียดแค้นอยู่อีกนะ
เออ คือ
ทีนี้ไม่งั้นพอมันหลับจะเคลิ้มไปอ่ะผมบอกไปว่าเสร็จสร้อยอ่ะมันยังอยู่พ่อมันให้สร้อยมาผมจำได้หลวงปู่ทวดมันดันเอาไปไว้ในใต้ที่นอนของโรงพยาบาล
ฮะ ฮะ
พยาบาลเขาบอกเอาไว้ไหนมันไม่คล้องแล้วเพราะว่ามันระโยงระยางมันทำพันแผลอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มันบอกตกประมาณตีหนึ่งได้มั้งมันบอกว่ามีผู้ชายมานั่งแล้วก็บีบคอมัน
อ๋อ
บอกมึงอะใจโหดอย่างเงี้ยเหมือนก็บอกกูว่าตามมาจากวัด
อ๋อ โอ้
อะไรเงี้ย
ฮะ
โอ้ มันกลัวป้าออสมันกลัวมากบอกโอ้เยี่ยวแทบลาดมันกลัวแต่มันคิดมันตื่นมันสะดุ้งตื่นมามันคิดว่าเป็นความฝันแต่ความฝันคราวนี้มันเป็นความจริงนกแสกเต็มเลยที่เกาะที่อยู่ข้างนอกอ่ะปุ๊บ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 เหมือนกับเตรี้ยมจะเข้ามาข้างในอ่ะ
ฮะ โอ อา
มันโกรธไอ้กิ่งเนี่ย
ครับ
เรียกพยาบาลนี่เลยพยาบาลเข้ามาบอกไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีนกไม่เห็นมีลมเลยจะบอกมี
ฮะ
พยาบาลบอกงั้นคุณเอาพระที่อยู่ใต้หมอนมาคล้องซะอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
แล้วเดี๋ยวจะโทรบอกคุณแม่คุณให้แม่มาตี 5เลยให้ย้ายโรงพยาบาล ว่าอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าทุกวันนี้คือป้าออสหน้าเสียโฉมเลยจากคนหน้าหล่อๆเข้มๆมาหนุ่มใต้อะ
ย้าย พี่แล้ว
หน้าหล่อมากนะไอ้เด็กคนเนี้ยคือเพื่อนคนเนี้ย
ฮะ
โอ้โหแบบเสียโฉมหน้าแหกไปเลยต้องใส่แว่นสมัยก่อนเลแบนเขาฮิตมันต้องใส่เลแบนปิดอ่ะก็จะเหลือไอ้หน้าข้างหล่อคอยถ่ายรูป
พี่แทน
คือเสียไปเลยไงป้าออสดีไม่ตายห่าเนี่ยคือ
พี่แทน แล้วย้ายโรงพยาบาลไม่โดนตามเหรอมันไม่จบเปล่าหรือว่าไงพี่
ครับ มันก็ฝันมันบอกผู้ชายคนนั้นน่ะใส่ชุดขาวหนวดขาวขาวอ่ะคอยรังควานมันอยู่เรื่อยแต่ดีมันมีหลวงปู่ทวดที่พ่อเขาให้ไง
อ๋อ
พ่อ
อ๋อ
เขาให้เขาคล้องคอมันไว้ ผมว่าพ่อผมยังพูดเลยผมเล่าให้พ่อผมบอกว่ามันน่ะจริงๆสมควรตายที่ชนนั้นแล้วดีมันคล้องหลวงปู่ทวดรู้ไหมที่หน้ามันแค่แหกบาดเจ็บมาไม่งั้นมึงผ่าหัวมึงเหมือนนกที่มึงนกมึงยิงอ่ะ
อา เออใช่ๆ
มันมีนิสัย มันก็ไม่ถึงก็โหดเหี้ยมแต่มัน เหมือนคนยังไงอ่ะเหมือนคนบ้องบ้องอ่ะเหมือนคนแบบ
ก็เก่งมาเหล็กเกเรเปล่าพี่
ไม่ เป็นเด็กมีอะไรจะต้องแบบทำเงี้ยเอายกตัวอย่างเลยนะพอตอนแม่มันก็เล่าตอนประมาณป.2อ่ะคนที่พี่สาวมันแต่งงานอ่ะสมัยนั้นมันเป็นป.7ใช่ไหมไม่ใช่ป.6 พี่สาวมันแก่กว่าเดินมันผ่านเงี้ยไอ้พี่สาวเดินไปดีๆอ่ะเกือบโดนหมากัดหมานอนอยู่มันไปกระทืบหาง
ฮะ เออ
หมาจรอ่ะหมาจรจัดอ่ะมันก็ลุกขึ้นมาเง่งเง่งเง่งอีพี่สาวไม่รู้เกือบโดนกัด
เออ เออ
มันจะเป็นคนนิสัยอย่างเงี้ยป้าออสนึกออกยัง
ก็แหย่หาเรื่องชอบหาเรื่องว่างั้นเถอะไม่รู้ล่ะ
มันเป็นเด็กเกเรอ่ะบอกไม่ถูกก็อย่างที่บอกอ่ะเด็ดไอ้นู่นเด็ดไอ้นี่
อา
ผมยังด่าเลยมึงเนี่ยบาปกรรมมากเลยมึงตายไปนะมึงชาติหน้ามึงเกิดเขากี่ชาติมึงบอก
เออ
ชาติหน้ามีหรือเปล่า มึงรู้ได้ไงว่าชาติหน้ามีมันย้อนถามผมอย่างเงี้ย
เออๆพี่แทน
ผมก็เลยอึ้งไปเลยบอกกูไม่พูดกับมึงมึงก็เรื่องของมึงเหอะมึงจะทำก็ทำไปเถอะ
พี่แทนครับแล้วขออนุญาตพี่แล้วตอนหลังเนี่ยคุณแม่แกพาไปรดน้ำมนต์หรือว่าพาไปขอขมาอะไรไหมพี่
มันคือมัน ครับ โอ้โหป้าออสพ่อเขาเนี่ยนะพระดีๆนะแล้วเขาเป็นคนนครใช่ป่ะ
ฮะ
ไปวัดไง เนี่ยวัดประจำจังหวัดเขานั่นน่ะ
ครับ
มีพิธีอะไรไปหมดถ้าสมัยนี้ก็ประเภทแบบโอ้โหทุกอย่างนะไอ้คงไอ้ไข่ก็คงจะแบบ
ครับ
ไปทุกอาทิตย์
อา อ๋อ
แต่โอ้นี่โอ้โหเป็นเมื่อก่อนไงมันก็ไม่ไหวจริงๆ
อืม ครับ
ขนาดหลวงปู่ทวดนั้นหลวงปู่ทวดนั้นเก่ามากนะองค์นั้นจำได้เป็นองค์ดำๆแล้วเลี่ยมทองแล้วก็เป็นสร้อยทอง
ครับ
พ่อผมยังบอกเลยมันมีอะไรใส่ที่คอเปล่าบอกในรถมันมีพระตั้งเยอะตั้งแยะ
เออ เออ
แล้วไอ้รถมันเนี่ยพ่อมันก็ไปเจิมวัดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด รอยที่พระเจิมอ่ะ
เออ
แล้วตัวมันเองนะใส่หลวงปู่ทวด ที่นี่มีค่ายหน้าแหกเสียโฉมนะบอกพ่อบอกนี่ถ้าไม่มีหลวงปู่ทวดนะเผลอๆเนี่ยชะตาขาด
เออ ใช่พี่
คือหน้าเสียโฉมไปเลยอ่ะป้าอ๋อ
อืม
หน้ามันหล่อป้าอ๋อจำได้หน้าหล่ออ่ะหน้าหล่อมากอ่ะ
ครับ
คนใต้หน้าคมๆแต่ไม่ได้ดำมากนะแต่ว่าเนี่ยครั้งเนี้ยคือแล้วมันไม่รู้มันรู้สำนึกหรือเปล่านะ พอแม่เขาย้ายโรงพยาบาลปั๊บ
ครับ
เขาก็เลยให้คล้องพระ แล้วก็ ออกจากโรงพยาบาลโอ้ยผ่าตัดศัลยกรรมตั้งหลายหนเพราะแม่เขาทำด้านเสริมสวยอยู่แล้ว
เออครับพี่
มันก็แก้ไม่หายโอ้ผ่าตัด
ครับ
6-7 หนนะ หน้ามันหมดเป็นล้านมั้ง
อ้อ ก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะพี่แทนนะ
จริงๆ ก็นั่นน่ะ ก็ผมก็บอกแม่มันก็เตือนเรื่อยมันไม่เชื่อลูกคนเดียวด้วยนะถึงแสบไง
อืม อา
ลูกชายคนเดียวพ่อเป็นทหาร
ครับ ครับๆ
แต่แม่พ่อเขาเนี่ยพระเยอะเขาก็เลยให้คล้องหลวงปู่ทวดผมจำได้
ครับ
เพราะผมเห็น แต่ตอนที่มันเจ็บมามันดันให้พยาบาลนะถอดแล้วก็เอาไว้ใต้หมอน
อา
มันโดนหลอนทุกคืนป่ะออส
ครับ
ผมนึกว่าเนี้ยผมว่าแรงบาปที่มันทำอ่ะ
อ๋อ
ที่มันไปยิงนกโอ้โหนกแสกนี่หน้าหายไปข้างหน้าเลยนะไอ้นนท์บอกพี่สยดสยองหัวกระจายอ่ะมันยิงอ่ะแล้วมันยิงหัวทุกตัวเลยนะนกนี่มันไม่เคยยิงตัวนะ
อ๋อ เออ เออ ครับ
ไอ้นกขาวไฟนี่ก็คอกระเด็นหัวหายเลยแต่ตัวดิ้นดึก
เออ
แล้วป้าออสลองดูซิว่าใจมันโหดไหมล่ะ
บาป <chuckles>
ผมก็บอกโอ้โหไอ้โมดมึงนี่แม่งโคตรเยี่ยมเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
ผมก็เลยบอกอย่างนั้น
เออ โอเค
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณครับพี่แทนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ